อุ้ย เลยทุกคนจ้ะ งามขนาด อุ้ย เพราะเป็นตรงแรกที่ไอเก็บแก่นะมึง ว้าว
อันนี้นะ
มีคนบอกว่าซื้อตะกร้าใหม่ได้แล้ว เดี๋ยว พี่หน้าก่อนเพื่อนนี้มันยังใส่ได้อยู่พี่น้อง ป่าข้างบ้านที่รกที่สุด สลับกันออกไปออกมาอยู่เลยพี่น้องป่านี่ รู้มันนี่สิมีคนบ่เมื่อวานนี่ เพราะอย่างนั้นเพิ่งเข้าไป น้ำเล็บแมวมันหลาย เบิ่งก่อน มีคนข่อยก็ออก เพราะมันป่าหน่อย มีคนคือจังไหนกะ บ่ได้นะพี่น้องโอ๊ย เริ่มเย็นแล้วนี่ เริ่มเย็นบัดนี้เห็ดผึ้งก็สิเศร้าออกแล้วพี่น้องไอ้เบิ่งละ สิเป็นเห็ดดำบัดนี้ เวลาเฮามาป่าผู้เดียวเนี่ย หูไวตาไวน้องเอ้ย ป่าแบบนี้นะ ถามว่าอันตรายบ่ป่าตัวนี้บ่อันตราย เพราะส่วนมากคนที่เข้ามาหาก็คือคนที่อยู่ในแคมป์นี่แหละค่ะ ยามหนาวสิ แล้วนะคะ 21 ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ 21 กันยาเมื่อกี้นี่ก็เป็น เริ่มฤดู ใบไม้ร่วงแล้วนะทุกคนนะ แล้วก็นับอีกจากเดือน 3 เดือนก็ ใบไม้ผลิ ใบไม้ผลิแล้วก็ อย่างอีกต่อฮะ เห็ดอะไร นั่นแหละค่ะฝรั่งเขาเมิน เอาไปตำแจ่ว มาหาลาวแล้วพี่น้องเลย จากที่เมินลาวมาหลายคลิป มาผิดส่วงแล้วเนี่ย แดดส่องพอดีตาเลย โอ้นั่นไงเห็ดผึ้งหนึ่งดอก พี่น้องเอ้ยมาแล้วค่อย หนึ่งดอกแต่บ่นั่งก็บ่เห็นเรา หาเห็ดผึ้งอะต้องนั่งนะคะจังเห็น บ่นั่งก็บ่เห็น ขี่กระต่าย ดอกน้อยๆหนึ่งพี่น้องเอ้ย ข้างนอกเด้อพี่น้องเด้อ จะเริ่มโตช้า เห็ดที่ฝรั่งเขาเมิน ก็ถามว่ามีกินบ่ ก็มีกินอยู่แต่โดยส่วนมากแล้วเขาสิมักเก็บเห็ดผึ้งกับเห็ด เหลืองนะพี่น้องเอ้ยแดดส่องตา นี่ก็เริ่มบานละ ถ้าดอกใต้ดอกสีน้ำตาลเราก็ไม่เก็บแล้วนะอันนี้ยังได้อยู่ ช่วงที่ไอมาเนี่ยมัน ถ้ามันเย็นเนี่ยบัดนี้งูก็บ่ค่อยปานใดแต่ยามร้อนเนี่ยว้าย บ่กล้าหันย่างเข้ามาพุ่นละ ไปตัดอยู่เฮือน แดดส่องอันนี้บ่ได้แล้วเด้นี่ สีน้ำตาลนี่บ่ได้แล้ว มีปลาแซลมอน หมกใส่ปลาแซลมอนดีกว่า อันนี้เห็นไหม เริ่มเป็นสีน้ำตาลนะก็ไม่เอานะ แก่ยังนี่ เบิ่งซะก่อน เป็นสีน้ำตาลละ แรกๆ วันนี้ว่าจะพาทุกคนลงทะเลนะ ลืมตั้งนาฬิกา จากที่ตื่นเช้ามาเนาะ เรียนภาคเช้า ตอนบ่ายก็ไปหาเฮ็ดคลิปอันนี้ แล้วมื้อนี้ก็เลยบอกเจ้าของว่าสิตื่นสาย ก็สายโพด เกือบ 10 โมง น้ำขึ้น 11 โมงก็เลยบ่ได้ไป บางอย่างดอกเต นี่เห็ดหน้างัว บ่เอิ้นเห็ดหยัง เห็ดน้ำฝนนะแม่ เห็ดหน้างัว กับเห็ดพุงหมูหน้างัวเนาะ เขาบ่กินอยู่นี่พี่น้อง เขาว่ามันท้องเสีย เขาก็ยึดตำราเขาบ่กิน สวยมากเลย เริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วบ่เอา ป๊าด ป๊าด ข่อยมาแล้ว ข่อยมาแล้ว ได้อยู่นะ เห็นไหม ดอกใหญ่เฉยๆ นะ แต่ว่า บอกเลยว่า ยังไม่แก่นะ มึง ว้าว ป๊าด ทุกคน ป๊าด สิเป็นของข่อย ป๊าด ติโถ เดี๋ยวจังตัดขา มาแล้วมัน แถวนี้นะ ตรงที่ไอเอาแรกๆ เลย มีแต่ดอกงามๆ มาออกอีกนะคะ คนบ่เห็น คนไม่เห็นนาง เต็มตะกร้าเลย ไป เมื่อกี้เนี่ยเห็นดอกแก่ ดอกแก่อยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็แก่สุดอยู่พุ้น เบิ่งก่อนเด้อ น้ำมักหลี่เด้อพี่น้อง แล้วก็ไอหันมาตรงนี้ เจอดอกตะปุตะปิ นี่ เฮ้ย น่ารัก ดอกที่สอง เฮ้ย ดอกที่สาม เต็มตะกร้า ได้หลายกว่าไปป่าไกลพี่น้องเอ้ย แต่ยังว่าแล้วมันเป็นป่าน้อยเนาะ มันย่างแป๊บเดียวกะเต็ม พี่น้องมองเห็นพริกทงพริกไทยเต็มอยู่ แน่นะ เราตัด นั่งตัดแครอทแนมไปเห็นเห็ดผึ้งอีกเนาะ เห็ดผึ้งคือบอกเลยว่านั่งก็บ่เห็นเด้อ ถ้าบ่ใหญ่อีหลี แล้ว ฝั่งนี้ออกเยอะกว่าฝั่งโน้นนะ มื้อนั้นเอาตรงนี้มันลี่ นี่จ้า ได้อีกแล้ว หมานกว่าไปป่าใหญ่อีกพี่น้องเอ้ย <laughs> เบิ่งนี่ หมานกว่าไปป่าใหญ่อีก ใครเห็นบ้าง เจออีกแล้ว เอ้ย พ้อหลายอยู่เด้มื้อนี้นะ นี่ ตรงนี้อายมาส่องเบิ่งตลอด เพราะเป็นตรงแรกที่อายเก็บเห็ดผึ้งก็ว่าได้ ตรงแรกเลย ของปีแรกที่เข้ามาเก็บเห็ดผึ้งแล้วได้ก็คือตรงนี้ มาส่อง โอ้ นั่นอีกดอกหนึ่ง โอ้ พี่น้องคือหมานแท้ โอ้โห โห โห ยังไม่ใหญ่มาก เฮ้ย ตรงนี้กำลังเริ่มออกแล้วนะ แต่ก็ได้อยู่ เฮ้ย หมานอยู่เด้อมื้อนี้เด้อ นี่ เห็นบ่นี่ ไปตัดอยู่เฮือนนะจ๊ะเด้อ คนมาทีหลังเขาจั่งบ่เจ็บใจ เวลาเห็นเขาตัดขาเห็ด เวลาเขามาทีหลังเขานะ เขาเจ็บใจเด้อพี่น้อง เวลาเขาเห็นเขาตัดขาเห็ดอะนะ เขา โอ้ย เขามาแล้วแบบนี้นะ อายดอกวะ ผู้อื่นบ่รู้ แต่ว่าตรงนี้สงสัยออกหลาย ยังบอก มันเขาย่างจนหมุ่นไหม นี่ ย่างกลับไปกลับมาอยู่ ให้ได้กินดอกงามๆ อีกแน่เว้ย นี่แหละเขาเรียกว่าไม่รู้จักพอ ของจริง ใครเห็นยัง โอ้ ป่าข้างบ้านนี่ บ่ผิดหวังอีหลี ใครเห็นยังทุกคน โอ้ ดอกสวยเลยนะ แข็งโป๊กทุกคน ตานี่หาดอกอื่นอยู่ เอาได้กินกลิ่นหอมของเห็ดที่มันเน่ามาจากฝั่งพุ้น โอ้ ลมมาจากพุ้น ตรงนี้ ป๊าด แข็งโป๊กเลยทุกคนจ้ะ งามขนาด โอ้ย คืองามแท้ มาแบบบ่ได้ตั้งใจ มันสิเป็นแบบนี้ตั๋ว ถ้าตั้งใจมันสิบ่ได้ โอ้ย เดี๋ยวเฮาเอาเห็ดนี้ออกก่อนเด้อซะ จักหน่อยเนาะ อย่าเครียดกันเด้อนางเด้อ เดี๋ยวสิมาเอาเจ้าอยู่ดอก อย่าเครียดกัน อย่าเครียดกัน ไปปลูกอยู่เฮือนหัว โอ้ย มาแล้วพี่น้อง เบิ่งหมากสาลี่ ตกเต็มเลยรอบนี้ มันออกฝาดๆ เด้อจ้ะ มันบ่แซ่บปานใด เห็ดแครอท หลอดมีแต่ตัวโต อย่างนี้มันน่ามาอยู่นะ เพราะว่ามันยังมีดอกเล็กๆอะนะ นี่เดี๋ยวเราต้องมาอีกนะคะ เราต้องดุมาส่อง นี่ เจอเสยไอก็ได้ ป้าทุกคน เกือบ10ดอกเลยเด้อป่าข้างบ้านของเรา ตรงนี้คือตรงที่อายยังไม่เคยได้นะทุกคนนะ มันเริ่มออกสงสัย ป่านี่เนาะ อันไหนที่เคยออกอายเหลือแต่ตรงนี้ ที่แต่ละปีนะได้10-20ดอกตรงนี้ตรงเดียว ยังบ่ออกไหม ตรงเดียวเลยนี่ มาเบิ่งเพื่อมันนี่มันออกแล้ว ตรงนี้นะ ก็ยังบ่ออกอยู่พี่น้อง ตรงเดียวเลย สงสัยสิออกหลังหมู่หรือว่าจั่งใด ปกตินี่ โอ้ย อายย่างมานี่ สิมีดอกเล็กดอกน้อยอายถมไว้ แต่มาปีนี้บัดตรงเดียว โอ้ย นี่ไง ออกแล้ว นี่ นี่ ออกอยู่ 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 ออกแบบน้อยๆ เอานะคะ ที่ออกแล้ว อาจจะไม่เยอะแต่ก็ออก นั่งก่อน ก็หมุนโต หลายคนได้บอกเวลาที่อายผ่านแล้วเพิ่นบอกว่าน้องอาย เหลือดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งแบบนี้ บางเทื่อก็บ่เห็นอีหลีเด้อพี่น้อง นี่ ไปต่อ ตรงนี้เห็นแต่ฮอยคนย่าง อันนี้เป็นเห็ดตายเบื่อ ดอกหนึ่งนี่ อายบ่เคยมาตรงนี้ อึ๊บ เอ้ย ได้ขา เอ้ย ขาได้อยู่ ป่าน้อยๆมันก็ใช้เวลานานแฮงเด้อในการเดินทัวร์ อีหลีได้ ตรงนี้ก็เคยได้ เลยย่างมาดู ย่างมาเบิ่ง แต่ปีนี้ตรงนี้หกแฮง นี่จ้า ส่งท้ายหนึ่งดอก มาดูใต้ขา สวยมากเลย อุ้ย ป้าดหูจงโป่งอยู่ อ้อมนี่นะ รอบก่อนนะเต็มเลยพี่น้องเอ้ย ดอกหนึ่งจุกๆเต็มตะกร้า มีอีกไหมอ่ะ ทำไมมันรกขนาดนี้อ่ะ หอมอยู่นี่นะ หอมอยู่ มันต้องมี มันรกแฮงอ่ะพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดจังใดจังเห็นเอา นี่ จังใดจังเห็นหกปานนี้ ตรงนี้ก็เคยได้อะมาเบิ่ง เพื่อเราส่งท้ายให้อาย ตรงนี้เคยได้นะ ถ้าบ่ใส่เกิบบูทนี้ย่างบ่เจ็บใจแน่นอนแบบนี้พี่น้องเอ้ย มันหกแฮงแฮง ไฟส่องตาอีกบัดนี้ บ่ได้ดอกได้สัมผัสละเฮ้ย เหยียบอะไรเนี่ย บ่แม่นจ้ะ
Yeah. My God, big, huh? How do you manage to get a big?
หนึ่ง
Wow, this is a bullet, huh?
สาม แดนแทน กูดวะ
You have to share that with the
สี่ สี่ ห้า หก
cute little one,
เจ็ด
baby.
ขามันแปด เก้า
You are good, huh?
เอาบ่จานละ50 บาทเห็ดแครอท นี่
I have to get far. A bit farther.
นี่จ้าทุกคนวันนี้ก็มาอีกแล้ว งามแห้งอันนี้ต้องไปอีกนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้คือต้องไปเพราะน้องมีดอกเล็กเยอะ ดอกโตก็ พึ่งยังบ่ได้แบบเป็นสี อันนี้นะ เฮ้ยมีความสุขมากเลยไม่ต้องไปไกล นี่เป็นเห็ดดำกับเห็ดดิน นะคะ นี่อันนี้สวยมากเลยทุกคนเบิ่งเอา โอ้สุดยอดเลยหมานแห้งมานี่หมานแห้งเลยแหละ เออ10 กว่าดอกนี่ถือว่าหมานนะอยู่นี่นะพี่น้องเพราะว่ายังบอกเคยบอกมีแต่คนจอบนะคะ แล้วไอก็คิดว่า มีคนเข้าไปแบบนี้ไอก็เลยบอกเข้าที่ไหนได้ ก็ยังว่าแหละเนาะถึงมันสิเป็นป่าน้อยก็อย่าแต่ว่ามันไปป่องไผ่ป่องมันอะนะมันไป รู้จักป่องบ่เส้นไผ่เส้นมันแบบนี้นะทุกคนไอก็เลยหมานนะคะทุกคน พอละมีความสุขแล้วเนาะโอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนค่ะขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย